มะเขือแช่ของหมูไง
ไปตลาดแป๊บเดียวเอง
แหละ โง่อีกแล้ว
เอาตูดแย่ออกมาตรงนี้ลูก
กำลัง
ตูดรถนะ
ไม่ใช่ดูดหนู อันนี้สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะลุงเตงก็จะ
เออ
ขับรถอีส้มนะคะในราคา เบนซ์ของเรานะคะในราคาหนึ่งล้านนะคะทุกคนก็จะพากันไปตลาดที่ใกล้บ้านนะคะว่าจะไปหาซื้อส้มตำเมื่อวานที่พาไปแล้วแม่พาไปแล้วแต่ว่าอ่าเขาอะไรนะแม่อุ้ยซูมเกินรู้รู้อยู่ว่าดังแบบแม่ รู้อยู่ว่าดังแบบ
เขา เขาปิดร้านเมื่อวานเนี่ย
เอาล่ะเขาปิดร้าน อ่า ไม่ต้องห่วงไม่แขนยาวค่ะ อืมเมื่อวานนี้ก็ไปกินหมูกระทะใช่ไหมคะก็ใช้รถคันนี้แหละไปตั้งไกลเลยนะคะไกลมากๆแม่ปิดบ้านก่อน ต้องปิดบ้านก่อนแม่แม่ ดูเส้นทางที่จะไปประมาณอันนี้เวลาประมาณหกโมงคนน้อง หกโมงครึ่งเนาะ ใช่ไหมแม่หกโมงครึ่ง
โอ้ยเนี่ย
ไปแล้วเด้อ
ไป
หวังว่ามันจะไม่หมดนะคะ ถ้ามีรถอย่างนี้ไปไว้ที่หอก็คงสบายไม่ต้องเดินมาเรียน บรรยากาศดีนะแม่เนาะ เย็นเย็น
จะปูเสือกินข้าวหน้าบ้าน
เนาะซื้อส้มตำมาแล้วก็ปลาแล้วก็ผักเยอะๆนะแม่เนาะ
เรามันไม่ปูเสือนั่งร้องไห้ขึ้น
นั่งคนเดียวนะ
อืม
นั่งคุยกับใคร แอบนัดกิ๊กไว้แน่เลยเชื่อเลย ป้า แต่ว่าบ้านก็ยังว่างเยอะอยู่ไหมแม่หรือว่ามีกันแบบเขา คนมาอยู่หมดละ
ไม่
อ่ะอ่ะอ่ะใจเย็นสิคะ
ลูกแล้วเขาก็ไปเช่าเยอะด้วย
ให้เบนซ์หนูไปก่อน <coughs> ขับรถที่ไทยนี่ต้องขับ อ่า ขับรถที่ไทยต้องขับ ซ้ายมือนะคะทุกคนเลนซ้ายนั่นเองเพราะว่าที่ไทยก็จะขับทางนี้ที่ลาวก็จะขับอีกทางนะคะ ไม่เข็มขัดเลย ไปข้างๆแม่ก็ได้ อันนี้ออกมาทางใหญ่แล้วนะคะ ถามว่าขับยากไหมก็ ก็ไม่ยากนะคะเพราะว่ารถเบนซ์แบบนี้ขับง่ายมากเลยค่ะ <laughs> รู้ไหม เออ เล่นก่อนเลยอุ้ยแม่แบกเลยสองขีดเองดิ
ได้อยู่
เอาดี หมดแล้วทำไง
เข็น
เข็น โอ้
นะทว่า อี พี ที่แล้วนะคะ น้องตุ๊กเองก็มาหาร้านที่คุณป้าที่แม่บอกว่าขายส้มตำอร่อยมากๆนะคะ นั่นแหละ วันนี้ก็เลยมาหาอีกครั้งนะคะ ทุกคนแม่บอกว่ามาครั้งนี้ต้องได้กินนะคะ และสุดท้ายก็ได้กินแล้วค่ะ คุณป้าก็มานะคะ ใครนะคะที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆก็สามารถมาอุดหนุนป้าได้นะคะ อยู่ที่คลองห้าเอ้ยอยู่ที่คลองหลวงคลองหกคลองหลวงนะคะ
เห็นแม่หนึ่งบอกว่า
ราคาถูกอร่อยแล้วยังได้เยอะอีกด้วยนะคะ มีหลายเมนูมีหลายส้มตำให้สั่งด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ตลาดที่ประเทศไทยนะคะ บอกเลยว่าส่วนมากคือเจอแต่ผู้ชายนะคะ เป็นคนขายและที่สำคัญคือผู้ชายนี่คือหาเงินเก่งมากๆ อันนี้ขออนุญาตพูดตามตรงนะคะ ว่าผู้ชายไทยอ่ะส่วนมากแบบตามร้านค้าหรือตลาดนัดต่างๆ ส่วนมากจะเห็นผู้ชายขายของไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าร้านอาหารหรือว่าต่างๆนะคะบอกเลยว่าอร่อยอีกด้วยและเป็นผู้ชายที่ทำอาหารเก่งสุดๆเลยนะคะ ซึ่งน้องเตงก็อันนั้นแหละอยู่ลาวก็เห็นเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีมาก แต่พอมาเมืองไทยนี่คือโอ้โหอย่างเยอะเลยค่ะทุกคนค่ะ
อันนี้
ก็มาเดินหาซื้อของในตลาดนะคะ ว่าแม่มีอะไรอยากจะได้ไหมเอ่ยแต่สำหรับน้องเตงก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรนะคะ วันนี้ก็ตั้งใจแค่มาซื้อส้มตำค่ะ
แค่นี้แหละแม่
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไหนแม่โชว์ดิ
เมื่อวานมาไม่เจอแม่
โชว์ดิ เออ ไป
ว่าแล้ว แม่ต้องหยุดไปไหนแน่เลย ได้เยอะอยู่นะลูก
ได้เยอะมากๆเลยหนูคิดว่าเฮ้ยสองถุงเลยนะเก้าสิบบาทเอง
คุณยายให้เยอะมาก
แล้วมันได้โคตรเยอะ
ปูปลาร้าสี่สิบ
อันนี้ ปูปลาสี่สิบแล้วตำป่าห้าสิบ
ห้าสิบ
ถ้าเป็นที่อื่นก็น่าแพงกว่านี้ได้ได้น้อยกว่านี้ด้วยบางที่อ่ะ
เจ็ดสิบลูก ใช่
หัวมัน คุมหัวมันแล้วก็ให้เขาดมถ้าเขาออกปุ๊บงอน
แล้ว ใช่นะว่าจะผ้าห่มออกแล้วแม่มันหันมามองแม่แม่หน้าบึ้งมันก็บอกอ่ะกูปิดเหมือนเดิมก็ได้
สรุปก็คือดมดมจนกลิ่นจะหาย เราไม่รู้ลืมหิ้วเอามา
ไม่เป็นไรลูกบอกชีวิตมันบอก
พออันนี้หมดแค่นี้ใช่ไหม
หมดแล้วลูก
และนี่ก็คือส้มตำที่ได้มานะคะได้สองถุงแล้วขอบอกเลยว่าได้เยอะสุดๆเลยค่ะ
ตอนนี้ตีก็มาหาซื้อโฟมในเซเว่นแล้วมันก็ไม่มี ไม่มีโฟมเลยไม่มีโฟมที่น้องเตงใช้เลย
พอมาถึงที่บ้านนะคะน้องเตงก็รีบ เอา ผักไปลากนะคะทุกคนแล้วจากนั้นก็เอาถาดเอาผ้าถาดมาใส่นะคะเพราะว่าเตรียมที่จะกินส้มตำเด้อค่ะเมนูที่เอามาสองมื้อนี้เอ่ยสองอันนี้นะคะก็เป็นเมนูส้มตำสองอย่างเลยค่ะทุกคนตำปลาแล้วก็ตำปูปลาร้านั่นเองค่ะแถมที่สำคัญนะคะทุกคนได้ บักหลายๆทุกคนแถมราคากับบ่แพงอีกนะคะเพราะว่าน้องเตงเคยซื้อที่หนึ่งคือมันแพงมากๆตั้งหกสิบบาทนะคะแล้วทีเนี้ยเอ่อแล้วมันก็แบบได้น้อยด้วยนะคะทุกคนเคยซื้อที่หนึ่งแต่ว่าที่นี่ที่ซื้อคือแบบโอ้ยเยอะแฮงหลายประคักนะคะทุกคนสี่สิบบาทได้เยอะมากตำป่าห้าสิบบาทค่ะสองถุงเป็นเก้าสิบบาทนะคะไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำนะคะทุกคนอ่าแล้วจากนั้นก็ไปซื้อผักมากับกินนะคะทุกคนก็กินแบบง่ายๆนะคะวันนี้ก็กินกับแม่หนึ่งสองคนนะคะถ้าจะถามว่าแม่หนึ่งคือใครนะคะเป็นแม่แท้ๆหรือเปล่านะคะก็ตอบตรงนี้เลยว่าไม่ใช่แม่แท้ๆนะคะทุกคนแต่ว่าเป็นแม่บุญธรรมที่อยู่ทางฝั่งไทยนั่นเองค่ะ
มาเด้อค่ะ มากินตำบักหุ่งน้ำกัน มีตำปลาแล้วก็มีอันตำอีหยังก่อนอันนี้ไหมตำปูปลาร้า แล้วก็มีผักกับเนาะผักอันนี้ภาษาลาวเอิ้นว่าผักอีหยังก่อนผักอันนี้นะอ่าผักเน่าเนาะบางที่เอิ้นผักคะคนไทยเรียกชะอมนะคะอันนี้เอิ้นว่าผักสลัดกรอบนะคะอันนี้เอิ้นว่าผักกะหล่ำปี อืม แกงเฮ็ดแม่เฮ็ดเอง มาเด้อค่ะทุกคนค่ะกินข้าวนำกันเด้อนี่ แซ่บ เก้าสิบบาท เต็มถาดเก้าสิบบาทเนาะ
ได้หลาย
แต่บักหลายๆ อุดหนุนป้าคนใดอยู่แถวไหนนะแม่ป้าอยู่แถวไหน
ตลาดมารีลม
ตลาดมารีลมคลองหกคลองหลวง
ใช่ลูก
ตลาดมารีลมคลองหกคลองหลวงเด้อค่ะ ไปอุดหนุนป้ากับคุณลุงเพิ่นใดเด้อค่ะ
ป้าโบชื่อป้าโบ
ป้า ชื่อป้าโบ สามีชื่อ
ลุงอ้วน
สามีชื่อว่าลุงอ้วน ป้ามีชื่อว่าป้าโบนะคะ ไม่มีใครมาคุยกับเราหรอกแม่ กินไปเลย
อีแบงคอกเขาคือว่ามันเป็นตัวเก่งค่ะแท้ตัวเก่งจ้าเขาเรียกคิ้วบ่อย และ Miss แอล จี บี ที คิว พลัส ใน
รับชมแอป Monomax ที่เดียวเท่านั้นดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android Monomax มีพากย์ไทยครบทุกเครื่อง
ทำผมทุกวันผมเลยเสียวนๆไป
แต่งาบอมันขอย่าใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโฟมวิตามิน
อืม
ให้ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชคนวัตกรรมสุดล้ำจากสถาบันวิจัยพรใหม่ Pond's Bright Miracle Serum มีไนอาซอซินอลซึมซาบสู่ผิวชั้นนอกลึกสิวชั้นผิว ช่วยลดเลือนจำนวนจุดดำ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ผิวดูกระจ่างใสใน สาม วัน Pond's Miracles Happen
แฮปปี้แฮปปี้ป๊อปแล้ว แฮปปี้กับป๊อปกรุบกรอบรสของเคลือบช็อกโกแลตเข้มข้น ป๊อปป๊อป ป๊อปแล้ว
อันนี้ก็คือกินไปแล้วก็นั่งดูทีวีไปนะคะ เห็นแม่บอกว่าพรุ่งนี้เช้านะคะก็จะมีงานวัดนะคะ ทุกคนซึ่งน้องเตงก็อยากจะลองไปงานวัดดูนะคะ คือตั้งแต่เรียนก็คือไม่ได้ไปงานวัดที่ไหนเลยค่ะ แล้วทีนี้น้องเตงก็เลยจะทดสอบไปงานวัดอีกครั้งนะคะ มีวัดหวานบุญที่อยู่ใกล้ๆบ้านที่คลองหกคลองหลวงนี้นะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆคนนะคะ ที่เป็นคนไทยบอกว่าอยากให้น้องเตงลองแบบ ใช้เงินไทยแล้วเทียบเงินกีบลองดูว่าจะซื้อของอะไรได้บ้างที่งานวัดนะคะ เดี๋ยวเตงจะมาลองทำดูนะคะว่าเงิน สองแสนกีบสามารถซื้อของอะไรได้บ้างที่ประเทศไทยฝากทุกคนติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆค่ะ ทุกคนไม่มีอะไรมากนะคะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กด subscribe ห้ามพลาดคลิปใหม่ๆของน้องตุ๊กด้วยนะคะ ว่าคลิปต่อไปจะเป็นยังไงของการใช้เงิน สองแสนกีบซื้อของในงานวัดที่ลาวจะได้อะไรบ้างรอติดตามรับชมกันด้วยนะคะ แล้วก็ห้ามเด็ดขาดห้ามเลยห้าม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 กดข้ามโฆษณาเด้อค่ะ เดี๋ยวติ๊กขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดี สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ